ในยุคที่ข้อมูลสารสนเทศถูกส่งถึงมือเราอย่างง่ายดายเพียงเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ หรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ปัญหาสำคัญที่พบนั่นก็คือ ข้อมูลที่เราได้รับนั้นอาจไม่ได้รับการกลั่นกรอง หรือถูกบิดเบือน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง หากเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาดไป อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมได้เลยทีเดียวค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ คุณลักษณะสำคัญที่เราทุกคนควรตระหนัก คือการเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ ซึ่งเป็นความสามารถในการเข้าถึง วิเคราะห์ ประเมินสื่อสารสนเทศอย่างรอบคอบ รวมทั้งมีความสามารถในการโต้ตอบอย่างมีสติและรู้เท่าทัน มีภูมิคุ้มกันในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร และมุ่งใช้สื่อในการสร้างประโยชน์ให้กับสังคม
คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะสถาบันผลิตครูที่มุ่งพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะขั้นสูง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการออกแบบชั้นเรียน ที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ เพื่อให้เกิดสมรรถนะสำคัญ ที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบันได้อย่างทันท่วงที
โดยคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดำเนินการภายใต้โครงการการยกระดับสมรรถนะการเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ เพื่อรองรับศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยนำโดยรองศาสตราจารย์ดร Kiatsuda Srisuk โดยมุ่งพัฒนาสมรรถนะครูในการออกแบบการเรียนรู้ และได้ออกแบบหลักสูตรในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ
ซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ ได้ต่อยอดข้อค้นพบ และผลดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ เพื่อขยายการใช้หลักสูตรดังกล่าว โดยจัดทำมาในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเผยแพร่ให้กับคุณครูและนักเรียนทั่วประเทศ ได้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ชุดสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการพัฒนาสมรรถนะครูในการออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อครั้งนี้นะคะเป็นการดำเนินงานตามโครงการการยกระดับสมรรถนะการเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อเพื่อรองรับศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยนะคะซึ่งตัวดิฉันเองนะคะรองศาสตราจารย์ดร Kiatsuda Srisuk เป็นผู้รับผิดชอบนะคะในการดำเนินงานตามโครงการนี้นะคะได้ดำเนินการมาในระยะที่1เมื่อปีที่แล้วนะคะเราได้ดำเนินการโดยศึกษาว่าถ้าหากเราจะพัฒนาประเทศนะคะให้คนไทยเนี่ยมีศักยภาพขั้นสูงตัวชี้วัดสำคัญก็คือคนไทยต้องเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อนะคะจากการทบทวนวรรณกรรมทั่วโลกนะคะเราก็พบว่าผู้ที่รู้เท่าทันสื่อนั้นถ้าอยู่ในระดับนักเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมดโดยประมาณ36ตัวบ่งชี้นะคะเราได้นำ36พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไปรวบรวมข้อมูลกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ 1,019 คนนะคะในที่สุดเราก็พบว่าสมรรถนะของนักเรียนที่จะมีลักษณะเป็นผู้รู้เท่าทันนั้นจะต้องมีสมรรถนะแรกก็คือการใช้ทักษะทางปัญญาก่อนรับและส่งสารนะคะสมรรถนะที่2ก็คือการมีภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อนะคะสำหรับกลุ่มสมรรถนะที่3ก็คือการมีวิจารณญาณในการไตร่ตรองผลกระทบสื่ออย่างรอบด้านนะคะและอันสุดท้ายที่เราพบก็คือเป็นผู้ที่มีการใช้และประยุกต์สื่อด้วยภูมิรู้และภูมิคุ้มกันนะคะนี่ก็คือ4สมรรถนะของผู้เรียน 36 พฤติกรรมบ่งชี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราได้นำพฤติกรรมบ่งชี้เหล่านี้ไปสอบถามแล้วก็ไปทบทวนวรรณกรรมจากทั่วโลกนะคะ เพื่อจะดูว่าในประเทศที่เราถือว่าเป็นประเทศชั้นนำเนี่ยเขามีลักษณะของการออกแบบการเรียนการสอนและครูมีลักษณะยังไงที่สอนให้ผู้เรียนเป็นผู้รู้เท่าทันนะคะก็ในที่สุดเราก็พบว่ามี 23 พฤติกรรมบ่งชี้ที่แสดงให้เห็นว่าครูเนี่ยสามารถออกแบบการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดลักษณะอย่างนี้ เราได้นำ 23 พฤติกรรมบ่งชี้เหล่านี้เนี่ยเก็บรวบรวมข้อมูลกับคน 1,056 คนจากทั่วประเทศเช่นกันนะคะ แล้วใช้สถิติขั้นสูงในการวิเคราะห์ท้ายสุดเราพบว่าพฤติกรรมบ่งชี้เหล่านี้เกาะกลุ่มกันเป็น 2 กลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มสมรรถนะแรกก็คือคุณครูจะต้องมีทักษะในการกระตุ้นการสร้างบรรยากาศและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ อีกตัวหนึ่งก็คือคุณครูจะต้องมีการเชื่อมโยงองค์ความรู้ที่ตนเองสอนเนี่ยสู่การออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อนะคะ ก็สองสมรรถนะนี้ในที่สุดนะคะ เราก็ได้นำไปพัฒนาคุณครู 116 คนนะคะ ที่อาสาสมัครเข้ามาที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ จากนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการร่วมกันออกแบบหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนนะคะ ในที่สุดเราก็พบว่ามีทั้งหมด 6 หลักสูตร
โดยหลักสูตรการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อทั้ง 6 หลักสูตรประกอบด้วย ระดับประถมวัย 6 กิจกรรม ระดับประถมศึกษาตอนต้น 6 กิจกรรม ระดับประถมศึกษาตอนปลาย 6 กิจกรรม
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 6 กิจกรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 7 กิจกรรม และระดับอาชีวศึกษา 5 กิจกรรมค่ะ
เมื่อคุณครูช่วยกันและเรานำไปผ่านการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญที่ในเรื่องการออกแบบหลักสูตรและผู้ที่รู้เรื่องทางด้านสื่อทั้งหลายแล้วเนี่ยเราก็พบว่าก็มีการนำไปใช้กับคุณครูทั้ง116 คนนะคะในที่สุดเราก็พบว่าคุณครูเอาไปใช้ทั้งหมด 4,426 คน แล้วก็ได้ผลเกินที่เราตั้งความคาดหมายไว้นะคะก็ปีนี้นะคะทำให้ทางสำนักงบประมาณแผ่นดินนะคะได้อนุมัติให้เราดำเนินงานตามโครงการนี้โดยที่ให้เราขยายทำหลักสูตรชุดที่เราพัฒนาขึ้นในปีที่แล้วนะคะปรับเป็นสื่อพัฒนาครูในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะและนำไปขยายผลทั่วประเทศ 1,500 คนนะคะก็ตอนนี้เราได้ดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับครูทุกท่านที่สนใจแล้วก็โรงเรียนที่จะทดลองนำร่องกับเราคราวนี้นะคะ สำหรับหลักสูตรอีกชุดหนึ่งที่เราดำเนินการสร้างขึ้นมาก็คือหลักสูตรในการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเราได้ดำเนินการตามความเห็นของคุณครูที่ดำเนินการในชุดที่แล้วว่ามันจะมีสื่อเสริมเข้ามาที่มีความเหมาะสมกับเด็กในแต่ละวัยนะคะเราก็ได้ดำเนินการที่จะส่งมอบให้คุณครูที่จะเอาไปใช้ร่วมกันในห้องเรียนหรืออาจจะขยายผลในจุดอื่นๆได้ร่วมกับทางทีมวิจัยนะคะก็หวังว่าถ้าเราช่วยกันนะคะเรื่องการรู้เท่าทันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ยากก็ขอให้ทุกคนช่วยกันแล้วยังไงก็ตามในปี 2580 เนี่ยทีมวิจัยทีมนี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เราเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันยังไงแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีบรรลุผลตามนั้นแน่นอนนะคะ
ดังนั้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ จะเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลในสังคมแห่งการเรียนรู้ เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และมีความฉลาดรู้ทางดิจิทัลนั่นเองครับ
หากคุณครูท่านใดสนใจนำหลักสูตรการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้รู้เท่าทันสื่อของเราไปใช้ ก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับสมรรถนะการเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อของเยาวชนไทย เพื่อให้เกิดสมรรถนะกำลังคนขั้นสูง ในการพัฒนาประเทศให้บรรลุเป้าหมายของแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีต่อไป